คำว่าน้ำใจนี่มีเยอะแยะมากมายแบ่งปันกันตลอดอย่างเช่นรถไถ
อืม
เฮ้ยงงเลยดิ
แบ่งปันรถไถ
รถไถปันสุข
ฮะ
เป็นไง ผมไม่ได้พูดผิดไม่ได้โม้
โอ้โฮ
เออ
รถไถปันสุขจริงๆ
เหมือนตู้ปันสุขที่เราเห็นกันบ่อยๆเหรอคะ
แล้วก็เหมือนรถพุ่มพวงด้วยค่ะ
นี่ก็หลายพวงเลยนะดูดิ <laughs> เต็มไปหมดเลย
เขาแจกจริงเหรอคะคุณ
แจกจริงครับคุณชิสาอยู่ที่จังหวัดสตูลครับเป็นของนายสกริยามูเกมผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลควนกาหลงอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลคือเขามีความคิดว่าเด็กๆในหมู่บ้านเนี่ยนะฮะในช่วงนี้เจอกับสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า หลายๆคนไม่ได้ออกไปไหนคุณพ่อคุณแม่เขาก็อาจจะไม่ได้ทำงาน
ค่ะ ใช่
รายได้ก็ไม่มีสิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปคือขนมอ่ะ
อ๋อ เด็กๆอะเนาะ
เด็กชอบทานขนมอ่ะ
ดิฉันเข้าใจดิฉันยังเด็กอยู่ไง
<laughs> คุณไม่เด็กแล้ว <laughs> น้องใบตองแต่ทีเนี้ยผู้ใหญ่บ้านเขาเห็นใจไงเขาเลยเกิดไอเดียซื้อขนมไปแจกเด็กๆในหมู่บ้าน
อืม
ด้วยการเอาขนมเนี่ยไปแขวนเอาไว้ที่รถไถแล้ววิ่งไปตามบ้านต่างๆในหมู่บ้านของเขา
อ๋อ
เพื่อแจกขนมให้กับเด็กๆเรียกได้ว่าซันตาคลอสในปลายปีนี้ตกงานแล้วนะครับ
ค่ะ
<laughs> เจอรถไถปันสุขที่มอบความสุขให้กับเด็กๆแบบนี้คือ คนแถวนั้นก็จะรู้ดีพอได้ยินเสียงแตรปี๊มปี๊มปี๊มมาเนี่ยโอ้โหเด็กๆมากรูกันเลย คือ หยิบไปเนี่ยไม่ใช่หยิบไปเยอะนะเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเขาบอกเลยว่าเอ้า
อืม
นี่คือการแบ่งปันต้องรู้จักแบ่งปันเพราะฉะนั้นหยิบกันไปเนี่ยคนหนึ่งไม่เกินสองชิ้น
จ้ะ
ค่ะ
เด็กๆในหมู่บ้านทุกคนจะได้รับขนมกันอย่างพอเพียง
นี่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันใหญ่เลย
โอ้มีความสุข
คือผู้ใหญ่บ้านเขาบอกอีกอย่างหนึ่งว่าพอได้ทำแบบนี้แล้วเนี่ยเห็นรอยยิ้ม
ค่ะ
ได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กๆก็รู้สึกดีมีความสุขจากการแบ่งปันในครั้งนี้ครับ คือมันเป็นภาพดีๆเป็นภาพสวยงามที่อยากจะให้ดูในยามเช้าแบบนี้นะครับ
ชื่นชม ค่ะ
ถูกต้องแล้ว
ค่ะอาเป็นไอเดียดีๆนะสำหรับการแบ่งปันกันค่ะ
อืม